เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้ผมจะมา spoil อัปเดต เจ็ด นะครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้ map A One Piece Game ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ เนื่องจากตัว map กำลังอัปเดต เจ็ด นั่นเองนะครับ จะมีอะไรเข้ามาบ้างในอัปเดต เจ็ด สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ผมนำมาจาก Discord Official ของ map A One Piece Game เองเลยนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากรับชมโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ หลังจากรับชมโฆษณากันจบแล้วนะครับสำหรับอัปเดตที่จะเข้ามา สิ่งแรกเลยนะครับ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเจ้าทะเลนั่นเองนะครับ และนี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าทะเลนะครับ ย่า เหมือนไดโนเสาร์ดีนะครับนะเออก็นะครับสำหรับเจ้าทะเลนะครับจะ drop ในเรื่องของค้อนด้วยนะครับ เป็นอาวุธที่ชื่อว่า Beast Hammer นะครับเขาบอกมาว่า Beast Hammer ได้แรงบันดาลใจมาจากอาวุธของตัวละครใน League of Legends นะครับแล้วก็อาวุธ Beast Hammer นะครับจะมีการโจมตี สอง โหมดด้วยกันครับโหมดตีใกล้และโหมดตีไกลนะครับสำหรับเจ้าทะเลนะครับผมคิดว่าเจ้าทะเลจะเกิดที่โลก สอง เท่านั้นนะครับสำหรับภาพแรกเนี่ยมันคือนครทองคำของสกายเปียนะครับผมก็ตามนั้นนะ ส่วนรูปที่สองนะครับมันคือ เอ เอส Lobby นั่นเองนะครับคือ map สวยมากนะครับสำหรับโลก สอง map สวยมาก แล้วก็จะมี Fighting Style ใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมจะมีหมัดโรคุชิกิเออน่าจะอ่านประมาณนี้ครับสำหรับหมัดนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับแกรนพีทนะครับแล้วก็สำหรับผลปีศาจใหม่ที่จะเข้ามานะครับจะเป็นผลระเบิดนะครับเป็นผลบอมนั่นเองครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ